มาแล้วมาแล้ว รอบบ่าย 3ไม่ใช่ไม่กลัวทำไมอะลูก เขาพี่เขาใส่ชุดเขาเป็นคน เฮ้ยเหมือนจังเลย ใส่ซะเนียนเลย เฮ้ยมันจะกัดมือปลาไหมเนี่ย เฮ้ย อันนั้นเขาเรียกว่ากระตากซอรัส มันไหมโต ว้าว ส้มพันธุ์ครับ
แต่เราผสมพันธุ์ให้
หมูมันอยากมีลูกไง หอมเปล่านักท่องเที่ยวหอมเปล่า
อ๋อ
มาแล้วมาแล้วนี่ที่นี่ เข้ามาตรงนู้นนะเพื่อนๆเข้ามาเสร็จก็จอดลานตรงนี้เลยแล้วก็มาซื้อบัตรตรงนี้90 เซนหรือต่ำกว่าเข้าฟรีเด็กโต100 บาทผู้ใหญ่200ผู้สูงอายุเข้าฟรี รอบเวลาเดินไดโนเสาร์อ๋อ มันมีไดโนเสาร์เดินด้วยเหรอ คือวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเดิน10 โมงแล้วรอบนึงแล้วบ่ายโมงรอบนึงแล้วก็4 โมงเย็นรอบนึงส่วนเสาร์อาทิตย์ก็เป็น9 โมง11 โมงบ่ายโมงบ่าย 3แล้วก็5 โมงเย็น <laughs> เอาเกินก็เกินเกินก็เกินไปไปไป ตัวสูงก็เกิน ไดโนเสาร์มันเดินเสร็จยัง
อีกรอบหนึ่ง
บ่าย 3
ใช่ครับ
อ๋อมีกี่ตัว
มีหนึ่งตัวครับ
มีหนึ่งตัวอ๋อโอเคพี่เขาใส่เดิน
บัตรฟรีของเล่นข้างในเลยครับ
เอาไปซื้อของเล่นข้างในลุยเข้าไปเดินเล่นวนๆก่อนแล้วก็เดินออกมาเฮ้ยมีห้องน้ำตรงนี้ เข้ามามีห้องน้ำเลย บรรยากาศลมหนาวช่วงนี้ก็ดีมากนะเพื่อนๆคือมันไม่ร้อน แต่ว่าลานจอดรถนี่คือร้อนเปรี้ยงเลยนะแต่พอเดินมาในต้นไม้มันก็อากาศแบบลมเย็นดีอ่ะ นี่ตัวอะไรโต เฮ้ยอ่านออกด้วยเหรอสเตโกซอรัสแล้วตัวเนี้ย คามาราซอรัส เฮ้ยหางกระดิกดูดิ หางกระดิกด้วย เขาเรียกพาราซอ โรโลฟัสพาราซอโลโลฟัสโอ้ยอ่านยากเกิน <laughs> เอาเหรอ อูราโนซอรัส นี่หงอน อันนั้นก็เรียกว่ากระตากซอรัส <laughs> ไม่ใช่เหรอ มันมีหงอนไก่มันเหมือนไก่เลยนะ เดินมาสักพักนึงก็จะมีโซนนั่งชิลนะเพื่อนๆเนี่ยนั่งได้เยอะเลย แล้วก็อากาศดีด้วย มีผ้าใบกันแดด มีต้นไม้เยอะ นี่เจอแล้วคาเฟ่นี่ไงอ๋อมีมาม่า มีเล มีน้ำดื่ม มีไอติม ก็คือทางเข้าอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆ เดินตรงเข้ามาอย่างเงี้ยปึ๊บ ถึงคาเฟ่เลย นี่ไงที่เขาให้ขี่ไดโนเสาร์นี่นี่นี่ จริงถ้าจะเข้ามาจากนู้นตรงมาก็คือถึงเลย อ๋อ มันมีบัตรปะเดี๋ยวไปถามก่อน รู้เรื่องแล้ว นี่ <laughs> อันเนี้ยเสีย100 บาทเพื่อไปขี่ และอันเนี้ย300 บาท เพื่อที่จะไปซื้อไข่ตรงนี้เสีย300 บาทเนี่ยคือตัวเนี้ยมันจะออกไข่ออกมา แล้วมันก็ไม่รับเปลี่ยนคืนนะ คือลุ้นเอาว่ามันจะไข่มันจะเป็นอะไร ตรงนี้ก็ถ้าอยากขี่เล่นก็เพิ่มอีก100 บาท อันนี้ใช่ไหม100 บาท อ๋อนี่200 บาทตัวใหญ่ขึ้น200มันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าถ้า100มันจะเป็นล้อ ไม่เดิน อ๋อ มันก็จะลื่นกว่า แต่อันนี้มันจะได้ feeling เหมือนเดิน <laughs> เหมือนไดโนเสาร์เดินนะ เจ๋งป่ะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ <laughs> น้องขี่มาอ๋อขี่ตรงนี้ ตอนเด็กๆอยากขี่จังเลย <laughs> โตมาแล้วเฉยๆแล้วเหรอ แต่อยากดูไดโนเสาร์พวกนี้ใช่ไหม นั่นไงอยากซื้อของเล่นนะ อ๋อ เล่นเป็นนาทีเอ้ยมันขยับเลยด้วย เอ้ยน้องดิเหมือนเลยอ่ะ
นี่หางบัตรเข้าไงฮะ
เหรอ
หางบัตรเข้า
อ๋อนี่เข้าฟรีเหรอ เข้าฟรีปะ เอ้าเหรอ ขอบคุณมากครับป้าไม่รู้เรื่องเลย <laughs> เอางี้ก็นั่งได้ดิ นั่งได้คนเดียวเหรอ ต้องเป่ายิงฉุบแล้วล่ะ โอเคงั้นโตนั่งในหน้าบอกว่าไม่อยากนั่งหางบัตรฟรีตรงนี้โซนนี้โซนนี้หางบัตรฟรี อย่างนี้ <laughs> เป็นไงเป็นไง เหมือนขี่จริงป่ะ เหมือนไหม มันเป็นยางนุ่มๆเหรอ เหมือนเลย ไงนะน่าสนใจจะขี่ไหม ทำไมอ่ะ กลัว <laughs> โอเค อ๋อเหรอฟันมันแหลม มันเหมือนไง มันได้ feel ไงมันได้ feel เด็กผู้หญิงเข้าไปขี่แล้ว มันไหมโต ว้าวฟันมันคมจริงอ่ะ มันทำเหมือนมากเลยอ่ะมันมีกระพริบตาด้วยนะ มันมีหลับตา มันยืดคอ กระดิกหาง ตัวนิ่มๆขยับมือด้วย โอ้ย น้องตกใจแล้วน้องตกใจกลัว นี่แล้วมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยนะครับให้ปีนลง ขอบคุณพี่เขาด้วยลูกสวยๆขอบคุณครับ ไปลุยต่อเดี๋ยวแก๊งเขาเอาเขามาขี่กันเต็มเลย นี่ไทรเซราทอป ว้าว มันไม่ขยับเหรอตัวเนี้ย
ตัวนี้ไม่ใช่
แล้วมันจะขยับไหม
ตัวนี้ไม่ใช่ต้นไทรเซราทอป
ใช่มันเขียนอยู่
ดูป้ายดีๆ
ไทรเซอราทอป นี่ไง ใช่ นี่แหละอย่างนี้แหละเขียนอย่างนี้แหละ นี่เดินมาสักพักนึงก็จะมีคาเฟ่โซนที่3นะเพื่อนๆแล้วตรงนี้ก็มีบ่อขุดฟอสซิล กฎและข้อบังคับด้านความปลอดภัยกรุณาถอดรองเท้าห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้าห้ามปาทรายใส่กันระวังทรัพย์สินหล่นหายและระวังสะดุดซากฟอสซิล มีเหมือนหินไดโนเสาร์อยู่แล้วก็มีทรายกลบๆเขาก็จะให้เรามาแบบว่าขุดๆดูว่า โครงกระดูกมันมีลักษณะประมาณไหน
มีครั้งหนึ่งอะโตเคยขุดหาได้ทุกชิ้นเลย
โอ้โหจริงเหรอ
แป๊บเดียวได้ทุกชิ้น
ขุดฟรีใช่ไหมพี่ เล่นฟรี แต่ว่า เราจะไปให้อาหารปลาไหม
อาหาร
เอาปลาไปซื้ออาหารมา
เลย
โตจะขุดป่ะอ่ะแล้วแต่นะ
ไม่ได้
โอเคเอ้าน้องหมูทำอะไรกันนะ ตายแล้ว
แล้วทำไมเราไม่ให้อาหารหมูเราอยากให้อาหาร
หมูมันกำลังผสมพันธุ์กัน
แต่เราผสมพันธุ์ใช่
ใช่
มันไม่มีเหรอ
หมูมันอยากมีลูกไง เรา <laughs> นี่เรามาหน้าหนาวเดือนธันวาพอดี ป้าไปซื้ออาหารมาให้หมูไป ครับจุดที่3แล้วก็จะมีขายอาหารหมูอาหารนกอาหารปลา พร้อมที่จะให้อาหารปลากันหรือยังเด็กๆ
ไปกันเถอะ
เย็นมากเลยตรงนี้สบายวิเป็ด
หรอ
หรือห่าน เฮ้ยมีเต่าด้วยว่ะ เต่ามันขึ้นมา ปลากินปะ เอ้ยปลากิน โยนไปให้เป็ดดิเดี๋ยวขอโยนไปให้เป็ดหน่อย ปื้อกิน เฮ้ยเป็ดมันกินว่ะ <laughs> เรียกมาเรียกมา เป็ดมันกินด้วยเป็ดมันกินด้วย <laughs> ให้อีกให้อีกเยอะๆเลย เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มี9ตัว นี่มันมีฝั่งนี้อีก5ตัว ฝั่งนู้น4ตัว เออมันมีเพื่อนกันทั้งหมด9ตัวในบ่อ เอ้ยเต่าตัวนี้มันกินเว้ย เต่าหิว ใช่เครื่องปั่นน้ำปั่นอากาศแผงโซลาร์เซลล์ทำให้มันเพิ่มออกซิเจนในน้ำฉลามด้วยว่ะ เหมือนเขากำลังจะทำเพิ่มมียีราฟด้วยนะ มีช้างด้วย แต่ยังไม่เสร็จหรอก อันนี้เขาเขียนว่า soft opening ยังไม่ grand opening เนี่ยเดี๋ยวเขาคงจะสร้างเพิ่มแล้วก็ขยายนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆในช่วงของวันที่ 29 ธันวาคม 2566 นะจ๊ะเพื่อนๆอุ้ยนี่ เหมือนเลย โอ้คอยาวมากเลย ถ่ายรูปไหมชื่อตัวอะไร เฮ้ยเต๋อมาแล้วเต๋อตื่นแล้วไปรับน้องเร็ว <laughs> วิ่ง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  ไปลุย โอเคไปดูซิข้างในมีอะไรเพียบเลยโอ้เร็ว ชมไดโนเสาร์ให้อินกันเต็มที่แล้วก็เข้ามาเสียตังค์กันในนี้นะจ๊ะ <laughs> แล้วก็มีเต็มบ้านแล้วด้วยนะ น้องโตน้องเต๋อเนี่ยมีเต็มบ้านแล้ว ขอบคุณนะครับ ไปตัวอะไรมาดูซิมาดูซิมาดูซิ เฮ้ยขยับแล้วอ้าปากด้วย มาแล้วมาแล้ว รอบบ่าย 3ไม่ใช่ไม่กลัวทำไมอะลูก เขาพี่เขาใส่ชุดเขาเป็นคน ใช่ เหมือนเลยอะ ไปมาตามไปตามไป ตามมาเฮ้ย เฮ้ย ลองจับดิ เฮ้ยเหมือนจังเลย เฮ้ย เฮ้ย กลัวอะไรอะ เป็นคน โอ้ยเหมือนไม่มีขาด้วยมีซิป ใส่ซะเนียนเลย เฮ้ยมันจะกัดมือปลาไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมันกลัวนี่ เฮ้ย ไอ้เขี้ยวมันแข็งเปล่า กัดยัง เอ้ยตังร่วงตังร่วงตังร่วง ตังร่วงตังร่วง ไหนไม่ต้องกลัว
จะไม่ได้จะไม่ได้
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เดี๋ยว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 
ไม่เอา
ไม่ต้องกลัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กลัวอะไร ไม่ต้องกลัว เอ้ย
ทำเขาเจ็บนะอย่าทำเขาเจ็บนะ
โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดของเขาเรียกว่าอะไรนะ Pattaya Dinosaur
ไดโนเสาร์
Kingdom แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนมาเที่ยวอัปเดตเพิ่มเติมหรือว่ามีโซนไหนขยายเพิ่มเติมก็เอาคลิปหรือลิงก์มาแปะไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะฮะตอนนี้ bye bye ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ